สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวหรือว่ามาอัปเดตการลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตผ่านไปแล้วนะคะ สอง วันครึ่งวันแรกก็ไปแล้วประมาณ เจ็ด ล้านรายนะคะ ชัดเจนว่าทางรัฐจะไม่ล่มนะคะ มาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ นายชัย โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยความคืบหน้าการลงทะเบียนและก็ยืนยันตัวตน โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตในแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ซึ่งเป็นวันแรกก็คือวันที่ หนึ่ง ที่ผ่านมาของการเปิดระบบนะคะ โดยล่าสุดมียอดลงทะเบียนสำเร็จกว่า เจ็ดจุดแปดห้า ล้านรายนะคะ พร้อมยืนยันระบบแอปไม่ล่ม ประชาชนทุกคนตามคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์แน่นอน จึงขอให้ประชาชนทยอยลงทะเบียนได้นะคะ ถึง สี่สิบห้า วันก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งในช่วงของการเปิดระบบวันแรกก็อาจจะพบปัญหาบ้างนะคะ จากจำนวนผู้ใช้งานนะคะ ก็สำหรับผู้ที่เข้าใช้งานเป็นจำนวนมากในเวลาเดียวกันอาจจะล่าช้าบ้าง โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง ส่วนกรณีผู้ที่ยังไม่สามารถเข้าใช้แอปได้นะคะ หรือยังใช้งานแอปในเวอร์ชั่นเก่า ก็ขอให้ทำการลบแอปแล้วก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนะคะ เวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ คือก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะคะ บางคนโหลดแอปไปแล้ว แต่ไม่สามารถเข้าไปลงทะเบียนหรือว่ายืนยันตัวตนได้ ก็จะมีการป้อนหรือว่ามีการอัปเดตแอปพลิเคชันใหม่ก็สามารถกดอัปเดตได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปยืนยันตัวตนนั่นค่ะ